สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่กับผมช่องซื้อขายแลกเปลี่ยนรถแท็กซี่นะครับผม รับซื้อรถแท็กซี่ปลดป้ายรถแท็กซี่มือสองจำนวนมากนะครับให้ราคาสูงซื้อง่ายนะครับผมจ่ายเงินสดนะครับ ซื้อง่ายแล้วก็ตอนนี้ก็ประมาณ 17 นาฬิกานะครับก็นัดซื้อ รถลูกค้าอีกหนึ่งคัน เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะจบไหมวันนี้ ตอนนี้ก็กำลังดูสภาพรถอยู่นะฮะสีก็โอเคสภาพสวยอยู่ครับ เดี๋ยวก็ดูสภาพรถแล้วก็จบราคากับลูกค้านะฮะ อันนี้มาดูคันที่ 4 ของวันนี้ครับนี่ วิวสวยติดกับวัดบุคโล ท่าน้ำ วัดสวยๆ ก็น่าจะจบราคาแล้วครับ อันนี้ก็ ลูกค้า อยากขายบ้านอยู่โคราช จ่ายเงินสดทำสัญญากับบ้าน ร้อยครับผมคันนี้ก็ มาดูสภาพรถแล้วก็ โอเคสภาพรถก็ได้สวยอยู่แล้วก็จบราคาเรียบร้อย ตอนนี้กำลังทำสัญญาแล้วก็ จ่ายเงินลูกค้ารับรถกลับบ้านนะครับผม ฝากพี่ๆที่ขับรถแท็กซี่ด้วยนะครับมีรถแท็กซี่ปลดป้ายรถแท็กซี่มือสองครับ ผมรับซื้อด้วยเงินสดจำนวนมากให้ราคาสูงนะครับผม นี่ก็จ่ายเงินแล้วก็รับรถกลับบ้านกันแล้วครับโอเคฝากติดตามช่องติดตามทางเพจด้วยนะครับผม จะซื้อ จะขายรถแท็กซี่ปลดป้ายครับรถแท็กซี่มือสองแอดไลน์ตามลิงก์ที่ผมแปะไว้ข้างล่างเข้ามาได้เลยนะครับผมโอเคสวัสดีครับ
มันช็อตบอกดิ
มาถึงแล้วครับผมดูเห็นสภาพรถลูกค้าแล้ว ก็โอเคครับสวยอยู่
ก็เดี๋ยวพี่ลองดูแล้วกันเอาพี่ลองดูเพราะว่าก็ใช้ก็โอเคอยู่ครับไม่
รถสภาพก็ใช้ได้ครับคันนี้ ลูกค้ากำลังเก็บของเลยครับก็จบนะครับคันนี้จบ จ่ายเงินสดเหมือนเดิม รถมีเสน่ห์ครับ ดูสภาพโดยรวมรถก็โอเค ลูกค้าเก็บของออกจากรถแล้ว นี่ก็เรียบร้อยครับทำสัญญาแล้วครับเดี๋ยวรอจ่ายเงิน <coughs> สดลูกค้าแล้วก็จะรับรถกลับครับ พี่ๆท่านใดที่จะขายรถแท็กซี่ปลดป้ายแท็กซี่มือสองครับแท็กซี่ปลดป้ายเนี่ยสภาพไหนผมก็รับซื้อนะครับเขาดูตามหน้างานแล้วก็มาตีราคากันหน้างานอีกทีหนึ่ง แต่รถคันนี้ก็มีเสน่ห์ครับอยู่กระทุ่มแบนเนาะ หมู่บ้านเอื้ออาทรก็มาซื้อรถกันถึงนี่เลย ซื้อแท็กซี่ปลดป้ายให้ราคาดีนะครับแล้วก็ ซื้อรถจ่ายเงินสดทันทีทุกคันนะครับผมติดต่อมาได้เลยครับทางแอดไลน์เข้ามา ส่งรูปรถมาตีราคาได้ครับผม โอเคเดี๋ยวก็จะจ่ายเงินลูกค้าแล้วก็กลับกันแล้ว เรียบร้อยครับผมคันที่2นะครับวันนี้มาถึงลูกค้าแล้วแล้วก็ ดูสภาพรถแล้วก็ จบราคากันแล้วก็ตอนนี้ก็พี่เขากำลังทำสัญญาครับ เดี๋ยวจ่ายเงินสดลูกค้าก็จะรับรถกลับแล้วฮะ เดี๋ยวจะต้องมีไปซื้อที่พระราม3อีก1คันแล้วก็ธัญบุรีคลอง7อีก1คันนะ พี่เขาก็อยู่บ้านเดียวกันแล้วอยู่สุรินทร์ผมก็อยู่นางรองบุรีรัมย์เจอคนบ้านเดียวกันด้วย
ทั่วกัน
บ้านรถสวยครับรถสวยรถมีเสน่ห์ เดี๋ยวทำสัญญาเสร็จก็จะกลับกันแล้วครับ เนี่ยเซ็นสัญญาเสร็จก็โอนบัญชีแล้วก็ ที่เลยทีเดียว โอเคเดี๋ยว กันครับผม จบเรียบร้อยครับคันนี้ก็ รถมาดูสภาพแล้วก็โอเคกลางๆรถก็สวยอยู่ครับผม เราก็ทำสัญญาเรียบร้อยจ่ายเงินลูกค้ารับรถกลับครับ วันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จวันนี้เราไปตีกี่คันนะพี่อ้วน
วันนี้เหรอ 3 คันครับ
ครับ วันนี้3คันจบไป น่าจะ
ก็จบไป3 ครับ
สามเลยเนาะ
วันจันทร์รับรถอีกคันหนึ่ง
วันจันทร์อีกคันหนึ่ง
โอ้ยวันละคันก็พอนะเอา3เลย
ฝากพี่ๆที่ติดตามช่องเลยนะครับผมมีรถแท็กซี่ปลดป้ายรถแท็กซี่มีมือสองที่มีอายุนะครับ รับซื้อ จำนวนมากให้ราคาสูง กด แอดไลน์ตามลิงก์ที่ผมให้แล้วก็ส่งรูปรถกับสำเนารถมาตีราคาได้เลยครับผม โอเคเดี๋ยวรับรถกลับกัน ตอนนี้พี่กำลังคุยกับลูกค้าอยู่ครับกำลังตีราคาอยู่แล้วก็จบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็จะทำเรื่อง ทำใบซื้อขายแล้วก็จ่ายเงินสดนะครับพอจบครับก็รับเงินสดแล้วก็
สาวๆมา
ขับรถกลับทันที ซื้อง่ายขายคล่องครับจ่ายเงินสดครับ ซื้อรถให้ราคาสูงที่สุดในตลาดด้วย
ไหนป๋า
เนี่ยจากพี่อ้วนรังสิตสุดหล่อครับ พี่เขาก็อยู่เต็นท์อยู่ตรงข้ามอยู่ตรงรังสิตนะครับอยู่ติดกับบุญถาวรนะครับก่อนถึงม.ธรรมศาสตร์
3
ที่นี่ก็จะมีรถแท็กซี่มือสอง ขายเยอะเลยครับทั้งเขียวเหลืองทั้งรถสหกรณ์มีให้เลือกจำนวนมากครับขายราคาถูกด้วย
สัญญาป๋ามีบัตรอยู่ใช่ไหม
นะครับเดี๋ยวจะทำใบซื้อขายแล้วก็จ่ายเงินสดรับรถกลับแล้วครับผม
ครับ
นี่ก็
นี่เราไม่ต้องลองขับเลยเกียร์ดีด้วยนะ
พี่เขาให้ลูกค้าเซ็นสัญญานะครับซื้อขายแล้วก็จะจ่ายเงินสดนะครับ
ต้องนั่งเลย
ของเราก็คือเน้นซื้อรถจบราคาแล้วก็จ่ายเงินสดทุกเคสนะครับผม เอาจะฝานับอีกทีครับผมครบไหม
50ใบ
ครับอยู่ปู่เจ้าสมิงพรายนะครับผม
นะเอาเลยครับ
หอมอร่อยพี่อ้วน เดี๋ยวลูกค้านับเงินครบเราก็จะกลับกันแล้วครับผม